ตรงนี้จะเป็นโซนที่พักนะคะ สวยมากเลย เขาจะจัดแบบเป็นโซนแบบว่าไทยๆนะคะสวยๆแบบนี้ เขาก็จะมีแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบศิลปะอะ สวยงามอ่ะ วันนี้เราจะมาหาข้าวกินนะคะ จะมาหาน้ำกินข้าวกินนะคะ ฝนตก ฝนตก เขาบอกเดินไปทางไหนนะ
ฝนตก
ขอไปอ่ะ
หรือฉันนึกว่าน้ำไอ้นี่กระเด็นมา
นี่นี่ถ่ายถึงตรงนี้ให้หน่อยดิ
ฝนตกนี่หว่า
ค่ะ
ทำไมแม่นั่งช้าไม่ได้อะตรงนี้น่ะ
เยอะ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 
ฝนตกมั้ง
ตาเปลี่ยนจ้ะ สีฟ้าหนีแม่ไม่ฝนตกแล้ว เข้าไปตรงนี้กัน
ไปฝนตกแล้วปักแปะ มันเยอะไป
อืมกรอบนะคะ อืม
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเลยแม่กินไม่เป็น
อืม
ไม่อร่อยไม่เอาแล้ว
ไม่เอารสก้อยไม่เอารสก้อยแม่เออก้อยมา เปิดแต่กล้อง